สวัสดีครับ ผมช่างเจนะครับ ร้าน พี เจ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวช่างเจจะ แนะนำความรู้พื้นฐานนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราเข้าสู่หน้าฝนนะครับ แถมเป็นฝนที่เป็นพายุด้วยนะครับ ในหลายพื้นที่นะครับของประเทศไทยเราเนี่ยก็เกิดน้ำท่วมน้ำขังนะครับ น้ำรอระบายนะครับ ส่วนเชียงใหม่นั้นเรียบร้อยครับ น้ำท่วมไปแล้วนะครับผม หลายท่านไม่รู้นะครับว่าการขับรถลุยน้ำมีความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะเสียเงินนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวช่างเจจะ มาแนะนำพื้นฐานก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เตรียมตัว เพื่อที่จะมีความรู้สักนิดนึงนะครับผมสักหน่อยนึงนะครับช่างเจไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่แค่รู้ใน ในสิ่งที่ต้องรู้นะครับผมและมันเป็นสิ่งที่ จริงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผู้ใช้รถนะครับ ควรจะ ประเมินอะไรยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะครับผม ก็เป็นรถ standard โรงงานนะครับผมล้อ สิบสี่ นิ้ว นะครับ อันนี้ช่างเจจะขอพูดในส่วนที่เป็นรถเก๋งนะครับผม พวกรถกระบะออฟโรดอะไรพวกนี้เขาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เราก็คงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเขานะครับ แต่ก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวจะมา อธิบายเพิ่มเติมให้ทีหลังนะครับ รถ รถที่เป็นรถออฟโรด นะครับผมไม่ว่าจะ Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า Xpander นะครับ บี ที ห้าสิบ อะไรพวกนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายไล่ไว้ อธิบายไล่ทีหลังนะครับผมเดี๋ยวเอาเรื่อง เรื่องรถเก๋งดีกว่านะครับ รถเก๋งที่เป็นรถ city car ปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ล้อมิลาดนะครับอ่าเป็นล้อสิบสี่นะครับ ล้อสิบสี่นิ้วนะครับผม อ่าแก้มยางนะครับหกสิบห้านะครับ อ่าถ้าเป็นรถใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็อาจจะเป็นเบอร์สิบห้านะครับห้าห้านะครับ แก้มยางก็จะเตี้ยลงโดยเฉลี่ยแล้วก็ขนาดก็จะขนาดความสูงรวมล้อแล้วเนี่ยก็น่าจะพอๆกันไม่ได้หนีหายไปมากนะครับ เรามาดูกันที่ฐานล้อก่อนนะครับ ฐานล้อก็คือครึ่งหนึ่งของล้อนั่นแหละนะครับผม จุด เรียกว่า ซี จี นะครับผมจุดศูนย์ถ่วงของล้อนะครับ ในรถผมนะครับก็จะอยู่ประมาณ สิบนิ้วครึ่งแล้วกันนะครับตีไปเลขกลมๆนะครับสิบนิ้วครึ่งนะครับ นั่นคือความ สูงนะครับจากพื้นถึง กึ่งกลางล้อนะครับก็คือประมาณสิบนิ้วครึ่งนะครับ อ่า สิบนิ้วครึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ชายประตู นะ อ่าอยู่ที่ชายประตู ถ้าเราขับรถไม่เกิน สิบนิ้วครึ่งเนี่ย น้ำ จะไม่เข้ารถนะครับผมน้ำจะไม่เข้ารถนะครับ อ่า แต่ทีนี้ ในหลักความเป็นจริงแล้วการใช้งานจริงๆแล้วเมื่อเราขับรถไปแล้วมองถนนเราก็ไม่รู้ละว่า ไอ้มันจะถึงสิบนิ้วครึ่งไหมนะครับเจ้าครั้งจะเอาไม้บรรทัดลงไปวัดน้ำก่อนจะขับไปมันก็กระไรอยู่นะครับหรือว่าจะเอา ตลับมงตลับเมตรมาพกไปด้วยเอ้ยถนนเส้นนี้มันสิบนิ้วครึ่งไหมมันก็กระไรอยู่เนาะ ดังนั้นง่ายๆครับประเมินนะครับ หนึ่งคืบนะครับผม นะครับมือเราเนี่ยครับหนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบเราก็เกือบเกือบเก้านิ้วแล้วนะครับผม อ่าบางคนอาจจะแปดนิ้วครึ่งบางคนก็เก้านิ้วนะครับผมก็แล้วแต่นะครับ ให้ตีว่าสักเก้านิ้วก็ได้นะอ่าเลขกลมๆนะครับมองมองเผื่อเป็นค่าเฉลี่ยเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ สันนิษฐานเลยครับเก้านิ้วนะครับ ระยะสายตานะครับเก้านิ้วประมาณไหนวะอ่า ขับขับไปโอ้โหน้ำเจิงเลย โอ้มองไม่เห็นเส้นถนนเลยนะครับ อ่าแสดงว่าน้ำมันต้องหนาแน่นมากนะครับ น้ำมันต้องเยอะเอ่อขึ้นมาจนระดับสายตาเรา มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นสีถนนนะครับมองไม่เห็นสีถนนแบบนี้ละ แสดงว่าจุดนั้นนะมันต้องสูงกว่าเก้านิ้วแน่ๆนะครับ ดังนั้นอย่าไปนะครับผม อย่า อย่าได้ไปลุยนะครับผม อ่าถามว่าทำไมอ่ะก็รถน่ะ รถมันทำมาเพื่อให้ลุยน้ำลุยฝนได้แล้วนี่ ทำไมจะลุยน้ำไม่ได้นะอ่า ก็เพราะว่าผมเป็นห่วงไงครับ อ่า รถเก๋งนะครับรถเก๋งนะครับเขาออกแบบมา มีคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยที่มีท่องอออกมาเนี่ยนะครับผม อ่าเขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับรถเก๋งนะครับ คอมเพรสเซอร์ จะอยู่ล่างนะครับผมอยู่ล่างสุดนะครับ อยู่เท่าๆกับฐานล้อนะครับ อยู่เท่าๆกับฐานล้อก็คือกึ่งกลางล้อนั่นแหละนะครับผม กึ่งกลางล้อนั่นแหละครับอ่า กึ่งกลางล้อคือประมาณสิบนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าเราขับรถลุยน้ำนะครับ แล้วเกิดเราเปิดแอร์นะครับ เราเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดหน้าคลัตช์รุ่นอื่นก็แล้วกันนะอ่ะ นี่เป็นของพวก วีออส อะไรก็ว่าไปนะครับ เก่าๆ อ่า อันนี้จานใหญ่ อันนี้คือของ วีออส นะครับ ยานจานใหญ่หน่อยฮะเห็นได้ชัด อันนี้ของมิลาดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเล็กๆหน่อยนะครับ เห็นเนาะนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับสายพานนะครับ นะครับนะ เห็นนะครับสายพานอ่าเห็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ เรามาวัดความสูงของหน้ากันชนก่อน หน้ากันชนนะครับ มีความสูงจากพื้นนะครับ ประมาณแปดนิ้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีคนนั่งนะ ที่รถยังไม่มีคนนั่งนะครับ standard นะครับ สูง นะครับ จากพื้นประมาณแปดนิ้วนะครับ จริงๆไม่ถึงหรอก แต่ว่าเผื่อให้เฉยๆนะครับ แปดนิ้วนะครับ อย่างที่เจบอกว่าคืบหนึ่งนะครับ เผื่อไว้ที่เก้านิ้วนะครับ นั่นหมายความว่า เก้านิ้วนั้นจะอยู่เหนือเหนือใต้กันชนนะครับ อยู่เหนือใต้กันชนก็คือขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับ อ่า กึ่งกลางล้อนะครับ ก็คือสิบนิ้วครึ่งนะครับ สิบนิ้วครึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะพอๆกับ ชุดคลัตช์นะครับ พอๆกับชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์ เห็นไหม กล้องมันไม่ค่อยซูมนะ อ่า มันจะอยู่พอๆกับกึ่งกลางล้อ ดังนั้น ถ้าเราขับรถนะครับ ลุยน้ำนะครับ ตั้งแต่แปดนิ้วครึ่งนะครับ ขึ้นไปนะครับ มันจะเกิดคลื่นนะครับผม อ่า ที่ช่างเจไม่เอาสิบนิ้ว หรือว่ากึ่งกลางล้อมาพูดเป็นฐานเลยเนี่ย เพราะว่าเราต้องเอาค่าที่มันต่ำกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถถ้าท่านเจอโอ้ยกึ่งกลางล้อไปได้นะครับ เรียบร้อยสิครับ ลุยน้ำนะครับ มันเกิดคลื่นนะครับ เกิดคลื่น เวลาเราวิ่งมันเกิดคลื่นดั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 นหน้าขึ้นมาเลยครับ แล้วมันจะเป็นน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังมันจะอวนนะครับ แล้วมันจะตีเข้าไป ที่ตัวชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์ ไม่เชื่อลองนะครับ ไม่เชื่อลองได้นะครับ ใครที่ขับน้ำจนถึงขอบป้ายทะเบียนแล้วเนี่ย ลองเปิดฝากระโปรงดูนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าชุดคลัตช์ท่านนั้นเปียกน้ำนะครับ อ่า ถ้าถ้าท่านไม่เปิดแอร์นะครับ ไม่เปิดแอร์ ไม่มีปัญหานะครับ ขับได้ลุยน้ำได้นะครับผม อ่า ถ้ามีปั๊มลงปั๊มลมไปถึงนะครับ ก็เป่าเป่าฉีดฉีดนะครับ รีบไล่น้ำออกนะครับ เพราะว่าเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือพวกลูกปืนต่างๆเนี่ย มันจะเป็นลูกปืนกันน้ำนะครับ เป็นลูกปืนกันน้ำอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ไปถึงก็รีบๆเป่านะครับแต่ถ้าท่านเปิดแอร์นะครับลุยน้ำเลยนะครับเปิดแอร์ลุยน้ำนะครับสิ่งที่มันจะตามมานั่นก็คือ การลื่นนะครับ การลื่นนะครับของ ฝาคลัตช์นะครับ อ่ามันจะลื่นนะครับ แล้วมันจะร้อนนะครับไอตอนที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันลื่นนะครับแต่มีน้ำช่วยดับร้อนได้นะครับ ก็ไม่ได้มี มันจะยังไม่พังในตอนนั้นนะครับผม แต่ถ้าท่านขึ้นจากน้ำมาแล้วนะครับ อ่า ขึ้นจากน้ำมาแล้ว ทีนี้แหละความร้อนมาเต็มเลยครับเพราะมันจะลื่นอยู่อย่างนั้นนะครับ อ่า จน มูเล่ร้อนนะครับเมื่อมูเล่ร้อนปุ๊บ คอยแม่เหล็กก็จะไหม้พอคอยแม่เหล็กมันจะอยู่ แทบจะชิดเลยนะครับ แทบจะชิดกับตัวมูเล่อยู่แล้วนะครับมันห่างกันจึ้งเดียวเองนะครับผม อ่าเมื่อมันร้อนนะครับคอยแม่เหล็กนี้ก็จะไหม้นะครับหรืออาจจะแตกนะครับ ตัวเรซินตัวเคลือบพวกนี้อาจจะแตกนะครับน้ำจะเข้าไป และเกิดการช็อตนะครับผม ฟิวส์ท่านก็อาจจะขาดนะครับถ้าใช้ชุดคลัตช์เทียมที่ไม่มีการ ระบบเซ็นเซอร์นะครับก็คือ thermofuse นะครับ ก็จะไหม้นะครับ อ่าที่เขาเรียกว่าชุดคลัตช์ไหม้ชุดคลัตช์ไหม้นั่นแหละครับ อ่ามันชุดคลัตช์ไหม้ทีนี้แหละครับงานเข้าแหละลูกวงลูกปืนนะครับเสียหายนะครับและรถรุ่นใหม่ๆเป็นสายพานเส้นเดียวนะครับทีนี้เราดึงกันบานเลยครับ ถ้ามูเล่โบกปุ๊บเนี่ยถ้ามูเล่โบกเนี่ยก็จะเกิดแรงเหวี่ยงแรงดึงนะครับการตึงสายพานนะครับ ล้างปั๊มน้ำนะครับ ลูกปืนปั๊มน้ำบูทปั๊มน้ำเสียนะครับดีไม่ดีดึงไดชาร์จเราเสียอีกนะครับ เพราะว่าไดชาร์จก็จะมีลูกปืนของเขาอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมูเล่ไม่นิ่งไงครับมันดึงนะครับมันดึงมันล้างมันดึงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับก็พานจะพังกันไปหมดนะครับ จากแค่การลุยน้ำนะครับ อ่าเวลาเราเปิดแอร์นะครับ พัดลมหน้าเครื่องจะทำงานนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ถ้าณ ตอนนั้นนะครับค่าแรงดันนะครับมีมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ รถรุ่นใหม่ๆที่เป็นระบบเซ็นเซอร์ pressure สามสายนะครับ พัดลมจะทำงานนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นมัน มันก็จะไม่ทำงานอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้ารถเป็น pressure switch แบบสองสายนะครับ อันนั้นทำงานแน่นอนนะครับ ถ้าพัดลมทำงานแล้วท่านลุยน้ำนะครับ น้ำที่มีความสูงเกินแปดนิ้วครึ่งนะครับ จากพัดลมที่ระบายความร้อนนะครับ มันจะแปลงตัวมันเป็น กังหันวิทน้ำทันทีนะครับผม จากพัดลมระบายความร้อนจะกลายเป็นกังหันวิทน้ำทันทีนะครับ มันจะวิทน้ำนะครับ เข้ามาเต็มเลยในนี้นะครับผม แต่ทีนี้ล่ะครับ ไดชาร์จท่านนะครับ ก็จะรับน้ำเต็มๆ เขาก็อุตส่าห์ออกแบบไดชาร์จไว้ข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้มันโดนน้ำนะครับ อ่าพอเราเปิดแอร์ปุ๊บลุยน้ำเรียบร้อยเลย มันเป็นกังหันวิทน้ำมาใส่ไดชาร์จนะครับ ไปลง ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะอ่า เซ็นเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ไปเรียบร้อยเหมือนกันนะครับอ่า บางคนใส่กรองเปลือยเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นท่อนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับ ท่อนี้เวลาน้ำมันเข้าไปปุ๊บมันจะไปกองอยู่ที่ พวกดักพวกนี้นะครับ มันจะมีห้องกรองนะครับ น้ำก็จะออกไปน้อย นะคือเป็นไอน้อยนะครับ ที่มันจะเข้าไปในเครื่อง พวกนั้นไม่เกิดอันตรายนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำจอกเลยเนี่ยเรียบร้อยครับก็เข้าเครื่องนะครับ การสูบท่านจะงอนะครับผม อ่าบางเคสนะครับ ท่อหายใจนะครับของเกียร์ หลุดนะครับ หายนะครับ วิทน้ำนะครับกังหันวิทน้ำมาเลยครับ น้ำกองเป็นบ่อปลาเรียบร้อยครับ น้ำเข้าเกียร์นะครับ เข้าจากท่อหายใจนะครับ อ่า หรือถ้าบางเคสนี่ ลืมปิดนะครับ ลืม ลืมปิดไอการวัดก็เรียบร้อยอีกเหมือนกันครับ น้ำเข้านะครับ อันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าท่านลุยน้ำ สูงนะครับผม มาในส่วนของช่วงล่างนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์นะครับ จับรอบหมุนของล้อนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะอยู่กึ่งกลางล้อนะครับผม แต่อย่างที่ช่างเจบอก นะครับ เราต้องเผื่อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาตามทฤษฎีว่า เอาน้ำครึ่งล้อจะลุยได้ครับ ให้สมมุติเลยนะครับ ว่าถ้าท่านขับรถช้าๆโอเคแหละ น้ำมันก็ครึ่งล้อ เอาว่าลุ้นไปนะครับคลื่นน้อยขับที่ห้ากิโลนะครับห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมขับเป็นเต่าเลยโอเค นะครับคลื่นแทบไม่เกิดนะครับคลื่นเกิดน้อยนะครับ อ่าแต่บังเอิญ <laughs> เจอรถสวนทางมานะครับ แน่นอนครับ รถท่านจะเจอคลื่นปะทะทีนี้แหละครับผม ท่านก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับ เวลาจะลุยน้ำนะเราต้องประเมินเผื่อสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเอาหลักทฤษฎีคือน้ำครึ่งล้อแล้วฉันลุยได้ไม่ใช่นะครับ ท่านต้องเผื่อรถที่สวนเลนมาด้วยท่านต้องเผื่อเอ้ยขับไปเจอหลุม อ่าหรือไม่ก็ขับไปแล้วโห รถฉันทำความเร็วได้ไม่ได้แน่ๆอย่างเงี้ย มันต้องเผื่อ น้ำ ดันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับน้ำดันกลับนะครับ เวลาสมมติว่าขับขับตามตูดกันไปนะครับแน่นอนครับมันจะเป็นน้ำลูกคลื่นนะเป็นคลื่นนะครับ แต่ถ้าขับไปปุ๊บต้องจอดคันหน้าเบรกจึ๊กเราก็ต้องเบรกหรือจอด นะที่เป็นคลื่นไปแล้วเนี่ย พอรถเราจอดปุ๊บเนี่ยมันไปปะทะด้านข้างมันก็จะตีกลับเข้าหารถเรานะครับ นึกออกใช่ไหมอ่านั่นแหละครับพอน้ำตีกลับเข้ารถเราครับ ก็เรียบร้อยอีกเหมือนกันนะครับ แช่น้ำอยู่งั้นละนะครับผม โชคร้ายหน่อยนะครับ โชคร้ายหน่อย ไอเสีย นะครับผม น้ำเข้าท่อไอเสียนะครับดับนะครับผม ทีนี้แหละครับ งามไส้กันเลยนะครับจอดแช่น้ำนะครับขวางทางเขาอีกยังไงประเมินกันด้วยนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผมย้ำเป็นรถเก๋งนะรถกระบะไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะรถกระบะเขาค่อนข้างสูงอยู่แล้วโดยพื้นฐาน อาจจะมีแค่เรื่อง เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส กับน้ำมันเพลานะครับผมน้ำมันเพลาขับอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ไม่อยากให้เสียเงินกันเยอะนะครับ ถ้าเลี่ยงเรื่องลุยน้ำได้ก็ควรเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะรู้นะครับว่าปิดแอร์นะครับผมปิดแอร์เลยนะครับกดปิด เอ ซี นะครับหรือปิดค่าความเย็นนะครับ เพื่อไม่ให้พัดลมนั้นหมุนนะครับเพื่อไม่ให้คอมเพรสเซอร์นั้นทำงานนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับเราต้องรู้พื้นฐานกันสักนิดนะครับผมโอเคครับผมไงก็ ดูแล กันดีๆนะครับผมขอบคุณครับ